อ่ะหน้าที่สี่สิบห้านะครับอันนี้โรงแรมที่ท่าตอนนะครับ ลูกค้าซื้อที่ดินแปลงติด ริมแม่น้ำแม่กกนะครับแล้วแถวนั้นก็จะมีรีสอร์ทแล้วก็ฝรั่งชอบไปพักเขาก็มีไอเดียว่าทำสิบแปดห้องแล้วก็คิดราคาแบบนี้เลยครับไม่ขายคนไทยขายแต่ฝรั่งนะครับ แล้วก็กู้กับ เคยยื่นกู้กับ เอส ซี บี นะ คราวนี้รายละเอียดเห็นไหมครับ อัตราการเข้าพักเป็นไปตามสมมติฐาน ตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณดูสมมติฐานด้านรายรับครับ เปิดหน้าที่สี่สิบหก สี่สิบหกตรงนี้เนี่ยนะครับคือตัว B สี่สิบหก ตรงนี้คือตัว B แล้วดูต่อหน้าที่สี่สิบห้าครับเงินสดจ่ายก็จะมีค่าที่ดินเห็นไหมครับเนี่ยโมเดลอย่างที่ผมบอกค่าที่ดิน สองจุดสอง ล้านค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ตรงนี้คือตัว C ครับ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเป็นไปตามตารางสมมติฐาน ให้คุณเปิดหน้าที่สี่สิบเจ็ดครับ สี่สิบเจ็ดนี่คือตัว C สมมติฐานตัว C หน้าที่สี่สิบเจ็ด แล้วให้คุณเปิดหน้าที่สี่สิบแปดนะครับเปิดเลยครับเมื่อคุณตั้งสมมติฐาน B กับ C ปุ๊บคุณก็ สร้าง ซี เอฟ เลยครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้ไม่มีความลับมากไม่เหมือนกับบ้านจัดสรร กับคอนโดที่จะต้องทำสามตารางก่อนเพื่อเกิดตารางที่สี่ โครงการโรงแรมรีสอร์ทหอพักอพาร์ตเมนต์กำหนด B กับ C ปุ๊บจับ B กับ C ลงตารางเลย ก็คือลงตาราง ซี เอฟ เลยนึกภาพออกไหมครับคุณลองเปิด ซี เอฟ อันนี้ดูนะครับ ซี เอฟ อันนี้เป็นรายเดือนลองเปิดไปดูว่าทำกันกี่เดือน ทำกันหนึ่งร้อยยี่สิบเดือน ทำกันหนึ่งร้อยยี่สิบเดือน ก็คือสิบปี การคืนหนี้ครับการคืนหนี้ คืนหนี้ หน้าที่หกสิบเอ็ดเปิดหน้าหกสิบเอ็ดนะครับ เดือนที่ เดือนที่ หนึ่งร้อยห้าครับ เห็นเดือนที่หนึ่งร้อยห้าไหมครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าเดือนที่หนึ่งร้อยห้า นี่กลายเป็น ศูนย์ หน้าที่หกสิบเอ็ดนะครับ นี่กลายเป็นศูนย์หมายความว่าคืนหนี้ได้หมดด้วยการเอาเงินจากรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วผ่อนมาเรื่อยๆผ่อนมาเรื่อยๆก็คือมีการคืนเงินต้นธนาคารเดือนละ สามแสนสี่หมื่น ดอกเบี้ยต่างหากเพราะฉะนั้นเงินต้นที่ถูกคืน สามแสนสี่หมื่น ทุกเดือนทุกเดือนมันจะทำให้เงินต้นลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะนั้นดอกเบี้ยจ่ายก็อะไรครับลดน้อยลงไปเรื่อยๆคราวนี้เดือนที่หนึ่งร้อยห้าหารสิบสอง มันเป็นกี่ปีเอาหนึ่งร้อยห้าหารด้วยสิบสอง หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าหารด้วยสิบสอง มันคือ แปดจุดเจ็ดห้า ปี แปดจุดเจ็ดห้า ปี เพราะนั้นระยะเวลาสินเชื่อตาม ซี เอฟ อันนี้ แปดจุดเจ็ดห้า ปีจำไว้เลยว่าแบงค์ไม่ปล่อย แบงค์จะปล่อยเนี่ยชอบอยู่ที่ เจ็ด ปี เต็มที่ต่อรองก็คือห้ามเกิน แปด ปี เพราะฉะนั้น ซี เอฟ ฉบับเนี่ยโรงแรมรีสอร์ทหอพักอพาร์ตเมนต์ ที่เกิน แปด ปี คืนหนี้เกิน แปด ปี แบงค์ไม่โอเค เพราะฉะนั้น ซี เอฟ ฉบับนี้เวลายื่นแบงค์ไปแบงค์ก็จะบอกว่า นานไป เต็มที่เนี่ยก็คือ แปด ปีเนี่ยยังต้องอะไรครับ defend กับผู้ใหญ่ เพราะนั้นทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้ระยะเวลาสินเชื่อเนี่ยมันไม่เกิน แปด ปีทำยังไงครับ ลดเงินกู้แล้วก็เพิ่มเงินลงทุน เงินลงทุนอยู่ที่ สิบสอง ล้าน อาจจะเพิ่มเป็นอะไรครับ สิบห้า ล้าน แล้วลดเงินกู้ลงเพื่อให้อะไรครับ เพื่อให้ระยะเวลาการคืนหนี้อยู่ภายใต้ แปด ปี อย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นพอคุณจับหลักสินเชื่อพวกนี้ได้ คุณก็จะรู้ว่า ซี เอฟ ที่ดีนะ อ๋อ ต้อง present การคืนหนี้ให้จบภายใน เจ็ดแปด ปีนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้ว ดี อี เนี่ย ดี อี คุณลอง D ครับ ลองดูตัว D เท่าไหร่ครับ ตัว D ตัว D อยู่ที่ เห็นตัวนี้ไหมครับ ยี่สิบแปด ล้านตัว E เอา D ตั้งหาร E ครับ ออกมาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด หารด้วย สิบสองจุดแปด ยี่สิบแปดจุดเจ็ด หารด้วย สิบสองจุดแปด ดี อี อยู่ที่ สองจุดสองสี่ ต่อหนึ่ง เกิน สองต่อหนึ่ง มาหน่อยนึง เห็นไหมครับ เกิน สองต่อหนึ่ง มาหน่อยนึง ธนาคารก็อะไรครับ ก็จะยึดไอ้ตัวเลข สองต่อหนึ่ง เพื่ออนุรักษ์นิยมเอาไว้ นึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นงานเนี่ยถ้าเรา สิบสองจุดแปด เพิ่มเป็น สิบห้า ไอ้ตัวนี้ก็จะ drop ลง นึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นการลดระยะเวลาไม่เกิน แปด ปี ด้วยการเพิ่มเงินลงทุนเข้าไปเป็น สิบห้า ล้าน ก็จะส่งผลให้ ดี อี เนี่ย drop ลงได้ด้วย นะ คราวนี้เราก็มาดูว่าเวลาที่เรายื่นแผน เราจะต้องยื่นแผนแบบชนิดที่ให้ธนาคารเนี่ยพอใจตั้งแต่แผนแรกเลยไหม คำตอบคือไม่นะ เราก็จะยื่นแผนเพื่อให้ธนาคารเนี่ยคอมเมนต์ แล้วฉบับที่สองที่เป็นฉบับแก้ไขจะได้เป็นฉบับจบ นึกภาพออกไหมครับ เข้าใจไหมครับ เพราะว่าฉบับที่สองที่เป็นฉบับจบ ธนาคารจะต้องเขียนรายละเอียดว่าได้มีการเหมือนกับว่าเทน เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนจนกระทั่งมีการปรับรายละเอียดแล้ว เป็นผลงานของสินเชื่อที่จะโม้เพื่อขออนุมัติ นึกภาพออกไหมเอออย่างเงี้ยครับ เขาจะเขียน แล้วมาอาจารย์รู้ผมเป็นสินเชื่อเก่า ผมรู้ผมปล่อยสินเชื่อมาตลอดผมรู้ว่าผมจะต้องเขียนเพื่อให้ตัวผมดูดีว่านี่นี่นี่ได้ปรับสมมติฐานนู่นนี่นั่นนะเรียบร้อยก็คือเรารู้ว่าเขาจะต้องโชว์ผลงานนะเราก็ต้องให้เขาโชว์ผลงานแล้วเราก็ตีหน้าเศร้าว่าโอ้สิบห้าล้านก็หยวนครับจริงๆอ่ะกูรู้แล้วสิบห้าล้านนึกภาพออกไหมเข้าใจป่ะ สิบห้าล้านรู้ตั้งแต่แรกแล้วแต่เสนอ สิบสองจุดแปด อย่างเงี้ยครับเพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันมันก็ มันก็จะเป็นเทคนิคคราวนี้หน้าที่หกสิบสามตัวเลขถ้าคุณไปศึกษาคุณจะเจอตัวเลขว่าดอกเบี้ยคำนวณยังไง ก็มาดูหน้านี้ หน้าที่หกสิบสี่ การคืนเงินต้น ดอกเบี้ยคืนกันอีท่าไหนดูจากไอ้ตารางไม่เข้าใจก็มาดูหน้านี้นะครับ แล้วหน้าที่หกสิบห้าเป็นต้นไปก็คือเรื่องของ tax เรื่องของ tax หน้าหกสิบห้านะครับจะยกตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งอันนี้ปีที่หนึ่ง ภาษีเงินได้ศูนย์ ปีที่สอง ปีที่สอง มีเสียภาษีอยู่ ปีที่สาม ดูปีที่สามนะครับปีที่สามปีที่สามเสียสี่ล้านเก้า ปีที่สามเสียสี่ล้านเก้าอันนี้ปีสาม การเสียภาษีจากผลประกอบการปีที่สาม สี่ล้านเก้าจะต้องจ่าย ภาษีเดือนพฤษภาคมปีที่สี่ นี่ครับอันนี้ปีที่สามงบกำไรขาดทุนก็คือเอา ซี เอฟ มามาจำลองรายได้นึกภาพออกไหมครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยรายได้คุณไม่ได้ออกบิลอยู่แล้ว ใช่ไหมมันไม่ถึงแต่เนี่ยกำลังบอกว่าหลักวิชาถ้าทำให้ถูกต้องก็คือเอ่อมีรายได้เท่าไหร่บันทึกให้ครบนะ ก็เอามาโชว์การคำนวณภาษีว่าปีที่สามมีรายได้ยี่สิบหกล้านคุณต้องเสียภาษีสี่ล้านเก้า แล้วการเสียภาษีตรงนี้จะเสีย เดือนห้าปีสี่ เดือนห้าปีที่สี่ เดือนห้าปีที่สี่ มันจะเป็นเดือนที่เท่าไหร่ครับสิบสอง สาม สามสิบหก สามสิบหกบวก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบเดือนที่สี่สิบเอ็ดจะเป็นเดือนที่เสียภาษีสี่ล้านถูกไหมครับตรงนี้เสีย เอ็ม สี่สิบเอ็ด จะต้องเสียสี่ล้านสี่ล้านเก้าลองเปิด ซี เอฟ เดือนที่สี่สิบเอ็ดครับว่ามีเสียภาษีสี่ล้านเก้าไหม ซี เอฟ เดือนที่สี่สิบเอ็ด ซี เอฟ เดือนที่สี่สิบเอ็ด หน้าที่หน้าห้าสิบสองนะครับเห็นสี่ล้านเก้าไหมครับ ใช่ครับ หน้าห้าสิบสามครับ ดูหน้าหกสิบเจ็ด สี่ล้านเก้าตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้าห้าสิบสาม จะเห็นตัวเลขสี่ล้านเก้าเนี่ย มาโชว์ใน ซี เอฟ เห็นไหมครับอันนี้อยู่หน้า ห้าสิบสามตรงนี้ก็เดือนที่สี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้งบที่ออกตัวเลขภาษีมาก็ออกมาเพื่อที่จะอะไรครับเอาภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยมากรอกเข้าไป มากรอกเข้าไป แล้วถ้าย้อนกลับไป โครงการ ใน สาม ยูนิตที่นครศรีธรรมราช ใน C จะไม่มี corporate tax เห็นไหมฮะใน C จะไม่มี corporate tax แล้วไอ โครงการของที่เชียงรายก็ใน C ก็ยังไม่มี corporate tax เพราะฉะนั้นคุณต้องรอเรียนว่าว่าจาก ซี เอฟ อันนี้พอไปออกงบมันจะโชว์ corporate tax ถูกไหมพอคุณรู้ corporate tax คุณก็จะเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง ก็จะเป็นตัว C ที่อะไรครับใหญ่ขึ้นเพราะผลพวงของ corporate tax ก็คือเพิ่มบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้ก็รอเรียนบัญชีกับภาษีสองวัน ตามทันไหมครับตามทันไหมตามทันนะอ่า จริงๆหกชั่วโมงมันไม่พอนะพูดถึงเนี่ย มันน่าจะเป็นสิบสองชั่วโมงนะพูดถึงเพราะเล่าเรื่องส่วนตัวก็วันหนึ่งแล้วอะถูกไหมก็ขอขอโทษด้วยแต่ผมว่าไอ้เรื่องส่วนตัวนี่มันมีประโยชน์มากกว่า อันเนี้ยคุณดูหน้าที่เจ็ดสิบห้าเห็นไหมครับ สังเกตไอ้ตัว อาร์ อี ไหมครับ เราจะเอามันไม่เยอะ เห็นไหมครับเอามันไม่เยอะเพราะนี่คือการดีกว่าการเอาเงินไปฝากธนาคาร แล้วอะไรครับทรัพย์สินยังเป็นของเราอยู่ แล้วก็เงินกู้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝากแบงก์ก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ครบกำหนดแล้วถอนเงินกลับมาไม่ได้ capital gain แต่อันเนี้ยทำไป ห้าหก ปีเกิด capital gain ได้นะครับ อันนี้ก็สรุปจาก ซี เอฟ นะครับคุณก็ลองไล่ดูนะครับตรงนี้ก็คือตาราง ซี เอฟ ข้างล่างนี้ก็คือตาราง ดับเบิลยู เอ ซี ซี เปิดหน้าที่เจ็ดสิบหกครับเห็นความอลังการงานสร้างเห็นไหมครับ ใครจะเอาไปทำ Special Project ในปริญญาโทหรืออะไรเอาพวกนี้ไปทำเนี่ยนะครับมีคุณค่าทางวิชาการมากนะครับ เพราะว่าคนวิเคราะห์โครงการส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ มันจะต้องวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์ ที่ไหนไม่มีไฟฟ้าชิบหายเลยทำไม่ได้ นะแต่เมื่อเรียนคอร์สนี้เราอยากจะไปวิเคราะห์ไอโครงการที่เราอยากจะลงทุนที่อะไรครับบนยอดดอยอินทนนท์ที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าเพราะที่ที่สงบเงียบเนี่ยมันจะเป็นที่ที่มีเทวดามาช่วยวิเคราะห์ในภาพออกไหมเพราะนั้นจุดเทียนกับเครื่องคิดเลขนะตรงนี้แมนนวลได้ เมื่อยาวมันทำให้เกิดการคิดทบทวนทุกมิติในภาพออกไหมครับ ณขณะที่เรานั่งทำแล้วมีเทียนขายอยู่เอ๊ะเหมือนมีคนหันไปไม่มีใครหันไปไม่มีใครจริงๆเนี่ย แม่งนั่งล้อมตัวเราไปหมดเลย แม่งทำอะไรของมึงวะ ตอนมึงเป็นคนเนี่ยมึงทำขนาดนี้ไหมนึกภาพออกไหม คราวนี้แม่งปรึกษาหารือกันช่วยแม่งเลยสงสารมันคราวนี้เราวางแผนว่าเราจะไปแค่สี่วันนึกภาพออกป่ะ คราวนี้คิดไปคิดมาโอ้แม่งไม่จบไปมันเกิดไอเดียปิ๊งอยู่ต่อแม่งเป็นอีกเป็นอาทิตย์เลยอ่ะนึกภาพไหมแต่ถ้าว่าเราอ่ะไม่รู้ไอ้แบบนี้ สี่วันปุ๊บต้องรีบกลับเพราะอะไรเพราะจะมาหากระแสไฟฟ้า ใช่ไหมเข้าเมืองเพื่อจะอะไรครับมาทำการบ้านมาทำงานไม่ใช่ งานไอ้วิเคราะห์พวกนี้คืองานที่ออกมาจากหัวใจ จิตวิญญาณเพราะนั้นมันต้องการเลยครับความสงบแล้วต้องการในความที่รู้ลึกรู้จริงนะ เอ็น พี วี ออกมายี่สิบแปดล้าน คราวนี้ถามว่าราคาหุ้นเท่าไหร่อ่า การบ้านและราคาหุ้นเท่าไหร่คุณก็ไปดูทุน ทุนใน ซี เอฟ บวกด้วยอะไรครับ เอ็น พี วี แล้วหารด้วยอะไรครับ หารด้วยจำนวนหุ้น วันหนึ่งมีฝรั่ง ที่เคยเป็นลูกค้า เข้ามาหาคุณคุณอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ตอนเช้า เขาก็เข้ามาหาคุณแล้วก็พูดขึ้นว่า โรงแรมเนี่ยผมขอซื้อได้ไหม เอ้าบ้านคุณอยู่อเมริกาไม่ใช่เหรอ อายุคุณก็มากแล้วเนี่ยใช่ผมอายุหกสิบกว่า ผมมาพักแล้วผมติดใจ ติดใจยังไงอะ ติดใจเช้าวันหนึ่ง พนักงานคุณเนี่ยเมดแม่บ้าน มาทำความสะอาด วันนั้นน่ะผมก็เลยดึงเมดเข้าไป แล้วจากวันนั้นอีกสามปีผมสัญญาว่าผมจะกลับมาแล้วซื้อโรงแรมนี้ให้เมด เมดของคุณเนี่ยแหละตอนนี้อายุเมดคุณอายุยี่สิบห้าเองอะเห็นไหมรวยเพราะเป็นเมดไงฟ้ามันลิขิต พอเข้าใจไหม แล้วราคาโรงแรมเนี่ยคุณจะขายผมเท่าไหร่ นะคุณว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมวาสนาความรวยมันเป็นเรื่องของวาสนาด้วยเข้าใจไหมแต่เราก็ต้องดิ้นรนด้วยอิทธิพลของการดิ้นรนให้เป็นคนรวยเนี่ยมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วาสนา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหม นั้นบางทีเป็นเมดก็รวยได้นะเพราะฝรั่งคนนี้ นะ เขาซื้อโรงแรมนี้ให้เมดคุณจะขายที่ราคาเท่าไหร่เห็นไหม ทุนบวก เอ็น พี วี หารด้วยจำนวนหุ้นนะ ถ้าคุณถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณก็เสนอขายคุณก็จะอะไรครับรวยเละคุณก็คำนวณได้เหมือน เอ็กซ์ วาย แซด นะ คุณก็รวยได้นะอันนี้เป็นการบ้านนะ มาดู บี ซี อาร์ อันนี้คุณก็ไปทำเป็นการบ้าน เห็นไหม บี ซี อาร์ งานสร้างไหมคุณดูดิเห็นไหมโอ้โหมันดูแล้วแม่ บอกไม่ถูก บี ซี อาร์ หนึ่งจุดสองเจ็ด ไอ อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบห้า ตรงนี้ใส่ศูนย์ด้วยนะครับ ยี่สิบห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ยังไงก็มากกว่าเลยครับมากกว่า อาร์ ดี อาร์ ดี อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นงานนี้ก็อะไรครับโอเคการลงทุน อลังการงานสร้างท่านว่าโครงการโรงแรมกู้เงินได้หรือไม่ ตอบไปแล้วนะครับวิเคราะห์โครงการหมู่บ้านจัดสรรอันนี้ก็คือหมู่บ้านจัดสรรด้านท้ายที่หาดใหญ่คุณก็ลองไปดู ดี อี นู่นนี่นั่นสุดท้ายออกมาแล้วมันก็อะไรถ้าเป็นคุณคุณจะให้กู้ไหมคำตอบก็คือไม่ให้กู้จบไอ้ข้างหลัง ข้างหลัง ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งหมู่บ้านที่หาดใหญ่นะ เพราะนั้นวันนี้พอเข้าใจไหมครับใครเข้าใจบ้างยกมือขึ้นเข้าใจไหมครับเข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจก็คือสื่อสารมาทางอีเมลได้นะครับแล้วก็มาเรียนกันต่อเอ่อใครที่ติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆก็แจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มก็จะตอบเลยนะแล้วก็ใครที่มีโครงการก็คือที่บอกไงครับก็นัดนัดผ่าน ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาอีเมลผมขอรู้ว่าเรื่องอะไรที่จะมานั่งคุยกันผมขอรู้ล่วงหน้าผมจะได้ทำการบ้าน แล้วจะได้นัดเข้ามานั่งคุยกันต่อที่ FPM นะ คราวนี้ถ้ามีอะไรจะให้ผมช่วยที่ FPM ก็จะมี มีทนายก็คือมีอีกบริษัทมีอีกตึกหนึ่งที่มีแต่ทนายความเพราะนั้นทางด้านนิติกรรมสัญญาเรื่องขออนุญาตนู่นนี่นั่นเราก็มีความพร้อมเงี้ยเรื่องการเงินก็คือผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเวลามาคุยมันก็ได้แนวคิดหมด นะอะไรที่คุณทำได้เองเอ่อเราก็เป็นพี่เลี้ยงให้ไม่คิดเงินอะไรที่คุณเอ่อรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องจ้างเช่น การออกแบบอาจารย์หาคนออกแบบดีๆเนี่ยพอมีไหมแล้วราคาไม่แพงนึกภาพออกไหม ผมก็มีก็มีแต่อาจารย์นั่นแหละ แล้วราคาไม่แพงผมไม่รู้ แต่ผมก็จะพาให้คุยกันไงเข้าใจไหม เพราะนั้นเวลาที่มีอาจารย์เป็น เป็นลูกจ้างอ่ะ คุณว่าดูเท่ไหม เท่ไหม อาจารย์คงไม่กล้าที่จะทำงานให้คุณไม่ดีอะนะใช่ไหมเพราะเขาเสียอนาคต ก็เนี่ยแหละก็คือฝากไว้แบบนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ